สวัสดีครับ
ผมนายวรวิทย์วองโป่งเลขที่สี่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์ยอดนุ่มเลขที่ห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิริพันธ์ ดาววงศ์เลขที่หกครับ
สวัสดีครับ ผมนายชลนาถ สำนวนเลขที่สิบเอ็ดครับ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมเสนอครูโชคชัยประธาน วันนี้นะครับเราจะมาแก้โจทย์นะครับ ลำดับเลขคณิตนะครับ
แบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่งจุดสาม หนึ่ง จงเขียนสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตตามสิ่งที่กำหนดให้ต่อไปนี้
ข้อสามจะไปครับ a หนึ่งเท่ากับลบสาม d เท่ากับสามนะครับ เราต้องหา a หนึ่ง a สอง a สาม และ a สี่ก่อนนะครับ สูตรลำดับเลขคณิตครับ a n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d นะครับ เราต้องหา a หนึ่งนะครับ a หนึ่งเท่ากับ a หนึ่งคูณศูนย์บวกศูนย์ d เท่ากับลบสามบวกศูนย์คูณสามวงเล็บเท่ากับลบสาม a สอง a สองเท่ากับ a หนึ่งบวกหนึ่ง d เท่ากับลบสามบวกหนึ่งคูณสามเท่ากับศูนย์ a สาม a สามเท่ากับ a หนึ่งบวกสอง d เท่ากับลบสามบวกสองคูณสามเท่ากับลบสามเท่ากับสาม a สี่เท่ากับ a หนึ่งบวกสาม d เท่ากับลบสามบวกสามคูณสามเท่ากับหกข้อสี่นะครับ a หนึ่งเท่ากับลบสี่ d เท่ากับสองครับ เราจะทำนะครับหา a หนึ่ง a สอง a สาม และ a สี่นะครับ สูตรลำดับเลขคณิตนะครับ a n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d นะครับ a หนึ่งนะครับ a หนึ่งเท่ากับ a หนึ่งบวกศูนย์ d เท่ากับลบสี่บวกศูนย์คูณสองเท่ากับลบสี่ a สอง a สองเท่ากับ a หนึ่งบวกหนึ่ง d เท่ากับลบสี่บวกหนึ่งคูณสองเท่ากับลบสอง a สาม a สามเท่ากับ a หนึ่งบวกสอง d เท่ากับลบสี่บวกสองบวกสองคูณสองเท่ากับศูนย์ A สี่ A สี่เท่ากับ A หนึ่งบวก สาม D เท่ากับลบสี่บวกสามคูณสองเท่ากับลบเท่ากับสองขอบคุณค่ะ